คือจริงๆอะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็จะคุ้นเคยกับเตียงผู้ป่วยอยู่แล้ว จะทราบว่าจะมียี่ห้อ ALLWELL นี้อยู่ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีนะคะ ต้องชื่นชมว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว แล้วก็ได้โทรศัพท์ติดต่อมาให้คำแนะนำอย่างดีมากๆ เข้ามาเนี่ยทุกท่านก็มีความเอาใจใส่ แล้วก็ดูแลอย่างดี ถามอะไรก็สาธิตแล้วก็ให้บริการด้วยความสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใส คือประทับใจจริงๆ ถึงแม้เพิ่งมาครั้งแรก ก็รู้สึกว่าจะต้องมาใช้บริการอีกแน่นอนค่ะ แต่นี่พูดจากใจจริงเลยนะ ใช่ใช่จริงๆจริงๆค่ะจริงๆอ่ะ อยากจะซื้อให้คุณแม่ตั้งนานมากแล้ว เพราะคุณแม่ไม่สบายมาตลอดเคลื่อนไหวลำบากขัดยอกปวดไปทั้งตัว แต่คุณแม่ไม่ยอม แต่คราวเนี้ยก็คือเกิดปัญหาว่าล้ม จนตอนนี้ลุกไม่ไหวปวดไปหมดคุณแม่เลยไฟเขียวว่าให้ซื้อได้แล้ว ผู้สูงอายุอ่ะจะมีปัญหาเรื่องลุกขึ้นลุกลงอย่างน้อยเนี่ย safety อ่ะสำคัญมากจริงๆอ่ะเตรียมไว้ก่อนก็ดี ได้โจทย์มาจากคุณแม่ว่าเหมือนเตียงโรงพยาบาลคือปรับได้ทุกแบบ แล้วก็เตียงนอนสบาย ไม่มี bed sore แล้วก็ใช้ได้นานเลย จะได้ไม่ต้องแบบ maintenance บ่อยๆ หรือว่ามีปัญหาจุกจิกอะค่ะ ก็เลยอยากเลือกที่คุณภาพดีใช้ได้นานๆไปเลยนะคะ ดูแล้วยี่ห้อของ ALLWELL เนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นเตียงที่อยู่บ้าน จะเอาไปไว้ให้คุณแม่ใช้แล้วน้อยมันจะได้ไม่เหมือนโรงพยาบาลนะคะ